วัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนที่กดเข้ามาชมคลิปเด้อ นี่เจ๊กำลังตำพริกกับตะไคร้กระเทียมแล้วก็หอมแดง ตำไปด้วยกันนี่แหละค่ะ จะแกงหยวกกล้วยค่ะ เจ๊ก็ตำไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้ปั่นนะคะ ที่ตำ อาจจะสั่นนิดหนึ่งนะคะ พริกไม่ได้แช่ค่ะ ตำไปเรื่อยจนกว่ามันเข้าที่กันเนาะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ
นี่จะมาต่อครับ
จี้รวนหมูแล้วค่ะ แล้วก็จี้มาเติมน้ำเปล่า เพื่อต้มให้หมูเดือดก่อนนะคะ
ใช้เป็นหมูส่วนไหนครับ
ที่ใช้เป็นซี่โครงอ่อนค่ะ ที่ชอบ
โอ้
กินซี่โครงอ่อน
ได้กรอบๆเนาะกรุบ
อันนี้ต้มไปเรื่อยจนกว่ามันเปื่อยก่อนเนาะ
ๆอ่าตอนนี้เริ่มขั้นตอนแล้วนะครับ ขั้นตอนในการจะแกงอย่างจริงจังนะครับ ใส่พริกแกงที่เราตำลงไปครับผม อ่า ผัดให้หอมๆเนาะ เอาละยังไม่ทันได้หอมเลยครับผัดถึงว่าชื่อแล้วครับผม ทาน
โอ้จาง
สวยงามครับ ครับผม
หอมมากแต่ไม่ค่อยจะได้ผัดเผ็ดนะ
เออ
ผัดเผ็ดใส่ผัดเผ็ด
ใส่จะเป็นปลาแซ่บเนาะ
หมูสามชั้น
โอเคครับ
ไม่ใช่หมูป่า
เริ่มหอมปั๊บแล้วก็ใส่หมูที่เราไปต้มนะครับผม ไป นะครับเทแค่ เทใส่เลยเนาะ ที่เราจะซื้อโลนึงมันจะเยอะไปเนาะ
ค่ะ เรากินแค่นี้เราก็ไม่ต้อง
โอเค ครึ่งโลเพราะว่าเราใส่พวกผักอะไรด้วยหลายๆอย่าง
จะกินหมูเยอะเลย
ถ้าหมูเยอะมันก็จะดูแบบเลี่ยนหมูไปนะครับแล้วแต่ความชอบครับผม จะใส่เป็นสามชั้นก็ได้นะแล้วแต่เนาะแล้วแต่ความชอบแต่ถ้าให้เข้ากันจริงๆก็เป็นกระดูกหมูเนาะซี่โครงหมูอย่างนี้เนาะ
เดี๋ยวที่เอาผักก่อน
หรือบางคนใส่ไก่ก็ก็ได้ครับ อ่าขั้นตอนนี้เริ่มเดือดก็ ใส่หยวกกล้วยลงไปครับ แต่ละที่เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อไม่เกิดความดราม่าเนาะแต่ละที่ก็จะหั่นหยวกหยวกกล้วยไม่เหมือนกันนะครับบางที่ก็จะสับเล็กๆหน่อยเนาะบางที่ก็จะสับแบบนี้ครับทรงนี้ก็มี บางที่ก็จะสับแบบเป็นแว่นๆครับผม
เดี๋ยวนี้มันก็สุก
ครับ
มันก็นิ่มไปเองแหละค่ะ
อันนี้มันก็จะได้กินแบบแล้วแต่นะครับแล้วแต่ความชอบเนาะไม่มีถูกไม่มีผิดครับผม อ่า นี่ครับแล้วก็ทีนี้ก็รอให้เดือดเนาะ รอให้เดือดแล้วก็เราค่อยมาปรุงมาชิมกัน
เหมียวจะกินตำแตงไหมคะ
อันนี้ก็ไผ่เลือดนะครับผมแล้วก็ชะอมครับอันนี้ก็ค่อยใส่ทีหลังสุดเนาะ อ่าสักพักนึงเริ่มเดือดแล้วครับผมมาคนซะหน่อยเนาะ
เริ่มเดือดแต่ยังไม่เปื่อยดีค่ะ
ก็ไม่ได้ว่าแกงให้เปื่อยถึงขนาดละลายในปากนะ
ใช่ใช่ต้อง
อืมให้แบบมีกรอบๆนิดๆเนาะ มันจะแซ่บ ถ้าทางเหนือบ้านผมเขาจะแกงใส่วุ้นเส้นนะครับใส่ไก่ เออแล้วอีสานบางบางที่เขาก็แกงใส่วุ้นเส้นก็มีเนาะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
แต่เขาจะหั่นแบบเล็กกว่านี้ครับผม แกงใส่วุ้นเส้นแต่ทางเหนือนี่แกงใส่วุ้นเส้นนะครับ
เดี๋ยวที่จะใส่ผักลงไปแล้วนะคะ
สัน จัดจ้านน่ากินมากครับผม อ่าที่เหลือก็คือผักนะครับอ่ะปรุงหรือยังครับจะปรุงไหมหรือว่าค่อยปรุง
ไม่ต้องปรุงเลยค่ะ อันนี้จะใส่มะเขือเทศลงไป
อ๋อแบบว่าจะจืดไปอย่างนี้นะ ไม่มันมีมันมีรสชาติของมันอยู่แล้วหรือว่าไง
อันนี้ใส่มะเขือเทศ ก็ใส่ชูรสใส่เกลือไปแค่นั้นแหละค่ะ ใส่มะเขือเทศลงไป ใส่ชะอม ใส่ผัก
อันนี้สูตรสไตล์จีนะครับผมเดี๋ยวเขาเดี๋ยวจะจะบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่แกงเหมือนกันอย่างนี้อย่างนี้จะเกิดดราม่ากับข้าวไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะครับผมอยากให้เข้าใจครับ
กับข้าวในแบบของเราอยากกินอะไรก็ใส่เข้าไป
อืม
ไม่อยากใส่ก็ไม่ต้องใส่แค่นั้นเองค่ะพี่ๆเพื่อนๆน้องๆ
ครับผม ก็ถ้าใครแวะมาหาก็เดี๋ยวทำให้กินครับ เดี๋ยวชิมแต่ทำให้ชิมให้ดู
มีคนมาให้อาหารเราเหรอคะ
โอ้มันเยอะมากเลยครับดูมันจะล้น อืม
แก๊สก็จะหมด
แก๊สแก๊สก็จะหมดแล้วนะต้องรีบใส่ผักกันที่จริงต้องรออีกสักพักหนึ่งนี่ใส่ผักกลัวแก๊สหมดครับผมแก๊สดูแก๊ส จะหมดอีหลีครับเหลือแค่นี้นะครับนี่ เบามาก ครับผม เดี๋ยวสีสัน น่ากินเนาะ
น่ากินมากหอมมากเลยอ่ะ
น่ากินน่ากิน
ไม่ได้ชมนะ ไม่ได้หลงตัวเองนะแต่หอมจริง
ใครว่าน่ากินกดหนึ่งครับผมใครว่าไม่น่ากินก็กดหนึ่งครับ
กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็กินไม่ได้ก็ต้องกินคือเก่า
เพราะว่าของมีแค่นี้
แต่อร่อยยอมรับเลยว่าเจี๊ยบ น่ากินจริงๆ แล้วก็หอมมาก หอมมากจริงๆ
เมนูอย่างเงี้ยหาหากินได้ยากเพราะว่าต้นกล้วยอุตส่าห์ไปขอชาวบ้านเขานะเพราะว่าหาซื้อตามตลาดทุกวันนี้ไม่มีเนาะกล้วยเนี่ย
นี่ค่ะ อันนี้ขอ
หาซื้อยากขอขอจากชาวบ้านเลยครับผม
ลูกค้า
อืมแลกกับเบียร์กระป๋องหนึ่งครับ อืมแลกกับเบียร์กระป๋องหนึ่ง
ลูกค้าประจำแกบอกแรกแกไม่เอาหรอกแต่น้ำจิตน้ำใจคนเราเนาะ
อื
เขาอุตส่าห์ไปตัดมาให้
ม สุดยอดน่ากินมาก
ถ้าเขาปล่อยให้โตเขาก็ได้ลูกขาย
อันชิมดูครับเดี๋ยวเผื่อได้เพิ่มพวกรสดงรสดีผงผงสวรรค์
สุดยอดอะ หอมอะ
อ่าครับผม ลองชิม ดูนะครับดูวิวัฒนาการสีหน้าเปลี่ยนนะ จมูกสวยนะครับเห็นมีคนบอกว่าสวยอย่างนึงไม่เข้าแกนเนาะ มันรวมอยู่ครับ
ต้องเติมน้ำปลาค่ะ
บัวเราก็อาจจะเละนิดนึงนะครับผม
น้ำปลาเนาะ
ปลายี่ห้อไหนก็ได้เนาะ นิดนึงโอเคครับ ผงนัวนะครับเมื่อกี้ยังไม่ใส่ผงนัวครับ ผงนัวนี่ขาดไม่ได้ครับผม ผงนัวนิดนึงครับผมพอแล้วครับ แล้วก็ แค่นี้นะ
รส ใส่รสดีนิดนึง
รสดีนิดนึงครับกลมกล่อม โอเคครับผม เพราะว่าเมื่อกี้เราตามเราตามแค่พวก
ใส่เกลืออย่างเดียว
เออ เกลืออย่างเดียว อันนี้เพิ่มความนัวครับผม ที่จริงมันอร่อยกับอ่ามันมีน้ำอร่อยจากอันนี้อยู่แล้วเนาะแต่แค่รสชาติเรา ค่อนข้างจะทานแบบ รสชาติจัดเนาะรสจัดนิดนึงต้องเพิ่มแต่ถ้าคนที่กินไม่ค่อยจัดมากเมื่อกี้พอดีแล้วครับใส่แค่เกลือเนาะ มันจะมีรสนัวจากอ่ากระดูกหมูครับผมกระดูกหมูอ่อนที่เราต้มเป็นน้ำซุปด้วยแล้วก็ อ่าหยวกกล้วยแล้วก็ชะอมครับผม นี่ครับผมเดี๋ยวไปทานข้าวด้วยกันนะผมถ่ายให้ดูตอนรับทานนิดนึงครับครับผมตักมาเรียบร้อยอันไหนลองคนให้ดูหน่อยครับ คนหน้าตาให้ดูหน่อย ฝีมือบองจี้นะครับผมเดี๋ยวไปติดตามครับเดี๋ยวทานให้ดูเนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเป็นทางการครับผมพอดีติดลูกค้าเมื่อกี้ โอ้ย
เผ็ด เผ็ดมาก
อืมกับข้าวบ้านครับ ว่าจะใส่ไม่กินข้าวอยู่ครับกลัวมันจะไม่คือ <laughs> อืม
แต่ส่วนมากจะเป็นลูกค้าเดิมๆเรา
ลูกค้าใหม่ก็มี ก็เดี๋ยวอีกหน่อยครับเขาฝั่งตรงข้ามเขาจะมาทำ ศูนย์เกี่ยวกับอ่าสตงครับเกี่ยวกับงบประมาณแผ่นดิน ก็น่าจะมีบุคลากรไม่ต่ำกว่า สี่สิบห้าสิบ คน ก็น่าจะมาใช้บริการเราเนี่ยครับแล้วก็ อันนี้ก็จะเจริญขึ้นด้วยครับเพราะว่าเป็นอ่าหน่วยงานราชการใหญ่เลยเนาะ เป็นหน่วยงานราชการใหญ่สตงครับผมสำนักงานตรวจสอบ เงิน <laughs> เริ่มจำไม่ค่อยได้แล้วครับ เรียนมานานแล้ว อืม
มันบ้านดีอร่อย
อืมอ่า
สำหรับที่ที่ว่าอร่อยมันเป็นบ้าน เดิมอีกแล้ว ไม่มีอะไร
อืม
ทิปอะ
ฟังเสียงอ่า กระดูกหมูครับ หมูอ่อน โควิดต้องทำใจครับ อืม
หืม
อืมครับ
โล่งสมองเลย
อืม อืมทีนี้เคี้ยวยากหน่อย โอ้ครับ รสนี้ไม่ได้กินมานานอะไรว่านะหยวกกล้วยด้วยเนาะไม่ได้กินมานานเลย อืม
เหมียวไปกินข้าวกับแม่วันนี้เนาะ
ครับ
โอเค เผ็ดมาก
รสชาติ
โอ้ย ทั้งตะไคร้ทั้งพริก ทั้งหอมทั้งกระเทียม
อืม
ข้าวเราไม่ได้หุงนะ
มีเติมเพิ่มไหมครับ
ซื้อ
มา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  มา กินทีละนิดแค่นั้นหน่อยมันจะไม่แซ่บ
โอ้ย พักขอกระดาษหน่อย โอ้เห็นอ่ะ โอ้เผ็ด
ชอบแกงเผ็ดเผ็ดเกิน
ไม่มันเผ็ดตะไคร้อ่ะ
พริกเลยแล้ว
โอ้ย
อืมอร่อย อธิบายไม่ถูกว่าเหมือนแกงอะไร
แกงนี้มันต้องเผ็ดไง
อืม รสชาติมันจะป้อครับ แกงคล้ายแกงปลี ก็นิดๆหน่อย เนาะมันผสมผสานหลายๆอย่าง
ไม่ค่ะ
เพราะมันเป็นหยวกกล้วยไงมันจะมีรสชาติของคล้ายๆหัวปลี
อืม ออกรสชาติของเขาไปเลยอ่ะ ไม่เอาไม่เอาติดพัน
เนื้อไอ้ตัวเนื้อ
บวกข้าวร้อนแกงร้อนแกงเผ็ด
ประมาณนี้เนาะ พันวันนี้ครับเดี๋ยวกินต่อครับผม ขอบคุณทุกคนที่ ติดตามนะครับแล้วก็ เป็นกำลังใจให้แล้วก็ ที่เข้าใจพวกเราเนาะครับผม ว่าอันไหนที่ทำได้ดีหรือทำได้ไม่ค่อยดี ก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ ส่วนจะทำอะไรกินหรือจะพาไปเที่ยวไหนก็ติดตามชมเลยเนาะ
บ้านหลังเล็ก บ้านหลังเล็กๆของเรา
ก็อาจจะมี ก็อาจจะมีผิดพลาดบ้างก็อาจจะมีไม่ถูกใจในบางคนบ้างครับผมก็ ก็ขอโทษขออภัยนะครับเนาะเพราะว่า เราพ่อพันธุ์แม่เราไม่สามารถที่จะทำตามใจได้ทุกคนที่เข้ามาดูเราได้เราไม่สามารถอยู่แล้วเนาะแต่เราก็จะพยายามเต็มที่ครับผมที่ผลิตคลิปออกมาเพื่อที่ จะให้ดีแต่อาจจะไม่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะว่าเราก็ไม่มีต้นทุนที่จะไปจ้างเนาะ นอนนักตัดต่อ
ไม่ชอบคลิปตัดต่อจิ๊
อืมเพราะว่าอันนี้คือก็เป็นไลฟ์สไตล์นะครับผมครับคนที่ชอบก็ก็ถือว่าขอบคุณมากที่ได้มาดูได้มารู้จักกัน คนที่ไม่ชอบก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเผ็ด
ไปไปทานต่อครับผม ต่อไปเรื่อยๆครับครับผมมากครับ